สวยไหมทุกคน นี่โค้ชบีอยู่ที่ตลาดขายส่งรองเท้าครับทุกคนที่กวางเจาประเทศจีนไม่ใช่มีแต่แบบนี้แบบเดียวนะที่สวยมีอีกหลายแบบเลย นี่แบบนี้ก็สวยเห็นไหม แล้วเนี่ยพื้นนุ่มมากใส่สบายมากๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญแบบสวยราคาถูก ถ้าคุณอยากรู้ว่าตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่ตลาดอะไรนะ กด save โพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาคุณมากวางเจาเองคุณจะได้มาถูกตลาด เพราะมันไม่ใช่มีทุกตลาดนะไอสินค้าแบบนี้ที่สวยด้วยราคาถูกด้วย ตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่ตลาดหัวหนานนะครับตลาดขายส่งรองเท้าที่กวางเจานะครับ มีแบบเนี่ยอย่างเงี้ยแบบเพจดังๆ เพจใหญ่ๆ ที่เขารับไปขายต่อเนี่ยเป็นสินค้าขายดีใน TikTok เลยนะอันเนี้ยแล้วบางคนเอาไปยิง ad ขายบน Facebook ขายดีมากๆเลยนะครับสินค้าแบบนี้นะครับที่ตลาดหัวหนานกวางเจา
แต่ถ้าใครอยากมากวางเจานะครับแต่เดินทางมาเองไม่เป็นนะครับโค้ชบีจะมีทัวร์นะครับปลายเดือนกันยายนนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับถ้าใครอยากให้โค้ชบีพาไปกวางเจานะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม สองแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วก็กดส่งข้อความทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์